สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนังโลแกนกัน ซึ่งเราจะขอบอกกันไว้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับคนที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วเท่านั้น เพราะว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องราวเกร็ดความรู้ต่างๆ เรื่องราวส่วนต่อขยาย Easter egg ต่างๆ ความรู้สึกในการดูเรื่องราวหลังดูต่างๆนะครับผมจะมีการ spoil หนังอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมยังไม่ดูเนี่ย เราจะให้โอกาสปิดคลิปนี้ก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วก็โดน spoil ยับแน่นอนท่านผู้ชมแบบว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วยังไม่ดูโลแกนเนี่ยไม่ต้องไปดูหนังแล้วครับผมพอแล้วดูคลิปนี้ก็พอเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นรีบกลับไปดูหนังก่อนเลยนะครับผมถ้ายังไม่ดูเนี่ยจะเสียใจ และในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้ฟังคำเตือนของเราไปแล้ว ถ้าท่านผู้ชมนั้นยังยืนยันว่าจะดูต่อก็เชิญเลยครับผมเรื่องราวนะครับผมเราจะพูดกันถึง Easter egg การขยายความของตัวละครต่างๆ เกร็ดความรู้ที่ซ่อนอยู่ในหนัง ความสัมพันธ์ระหว่างการ์ตูน comic ที่ทำมาเนี่ยกับหนังนะครับผม ซึ่งก็ต้องมีแบบหลายเรื่องเลยที่เราจะพูดกันนะครับ แล้วก็ความไม่สมเหตุสมผลของหนังนั่นเอง โอเคแล้วไม่ต้องรอกันแล้ว เรามาเริ่มฟังเลยดีกว่าครับผม เรามาพูดถึง Easter egg ต่างๆเลยดีกว่าครับ คือเรื่องแรกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมว่าในตอนแรกที่โลแกนเข้าบ้านนะครับ มันมีดาบซามูไรอยู่ด้วย ซึ่งดาบซามูไรเล่มนั้นนะครับ น่าจะมาจากวูล์ฟเวอรีน2นั่นแหละที่วูล์ฟเวอรีนนั้นไปญี่ปุ่นมา อันนี้นะครับคือจุดสังเกตแรกของเรา จุดต่อมานะครับผมเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นใน X-Men Apocalypse นั่นเอง ในตอนจบของภาคนั้นนะครับผมได้มี End Credit ขึ้นมา ซึ่ง End Credit นะครับได้โชว์ถึง Essex Corp ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้าไปนำ DNA ของ Wolverine มาจาก Alkali Lake นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า Alkali Lake เนี่ยครับผมมันคือชื่อของทะเลสาบที่เป็นสถานที่ทดลองในการสร้าง Wolverine ขึ้นมานั่นเองครับผม ซึ่งในภาคนี้นะครับบริษัทที่สร้าง X-23 ขึ้นมาเนี่ยก็มีชื่อว่า Alkaline Transigen นั่นเอง และนี่นะครับก็คือความเชื่อมโยงกันนั่นเองครับผม แต่ทฤษฎีของเรายังไม่จบนะครับ Alkaline เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของทะเลสาบที่สร้างวูล์ฟเวอรีนขึ้นมา แต่คำว่า Transigen นี่แหละครับผมมันอาจจะเป็นคำใบ้ให้เราก็ได้ ในหนังนะครับผมในโลกในอนาคตเนี่ย mutant แทบไม่เหลืออยู่แล้ว และถ้าผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าจะมีอะไรที่สามารถจัดการ mutant ได้เยอะขนาดนั้น mutant ทั่วโลกนั้นมีจำนวนมากมายมหาศาล การที่จะกำจัด mutant ให้หมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ถ้าว่าใน comic นะครับมีสิ่งหนึ่งที่สามารถจัดการ mutant ได้อย่างเด็ดขาด เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นั้นจะตายทันทีถ้าโดนสิ่งนี้ และนั่นก็คือหมอก Terrigen นั่นเอง หรือว่า Terrigen Mist นะครับ ซึ่งสิ่งที่ดรไลท์ผู้กำกับการทดลองครั้งนี้ได้พูดขึ้นมาเนี่ย ในตอนเกือบจบของหนังนะครับ ผมก็ได้พูดถึงการควบคุมประชากร mutant การกำจัด mutant ต่างๆนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นคำใบ้ว่าดรไลท์นั้นได้เคยใช้หมอก Terrigen ไปแล้ว และนี่นะครับผมก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไม healing factor ของวูล์ฟเวอรีนนั้นทำงานได้ไม่ดีก็เป็นไปได้ อารมณ์เหมือนว่า mutant คนอื่นอาจจะโดนหมอกแล้วตาย แต่วูล์ฟเวอรีนโดนหมอกอาจจะแค่ป่วยหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมลองจินตนาการดู ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะขอขยายความเรื่องหมอก Terrigen ก่อน คือหมอก Terrigen เนี่ยเป็นอันตรายต่อ mutant นะครับแต่มันกลับเป็นประโยชน์ให้กับ Inhuman นั่นเอง โดยในตอนนี้นะครับทางจักรวาลมาเวลสำนักพิมพ์มาเวลสตูดิโอมาเวลเนี่ยกำลังผลักดันเรื่อง Inhuman อยู่นะครับ และในปลายปีนี้นะจะมี Inhuman ปรากฏตัวออกมาเป็นซีรีส์อย่างเป็นตัวเป็นตนเลย ซึ่งนี่แหละครับผมมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกัน คือมีการใช้หมอก Terrigen เพื่อปลุกพลังของ Inhuman ซึ่งในทางกลับกันก็เป็นการฆ่า mutant ไปในตัวนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับนี่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบหนังกับการ์ตูนนั่นเอง โดยอย่างที่เรารู้กันนะครับในหนังเนี่ยถือเป็นการนำการ์ตูน3เรื่องมารุมยำกันนั่นเอง โดยในหนังนะครับผมดรแซนเดอร์ไรท์เนี่ยเป็นคนสร้าง X-23 ขึ้นมา และจุดประสงค์นั้นก็คือการสร้างสุดยอดอาวุธขึ้นมานะครับผม ซึ่งในหนังเนี่ยก็ตรงกับตามการ์ตูนเป๊ะเลย ในการ์ตูนนะครับดรแซนเดอร์ไรท์เนี่ยก็เป็นคนสร้าง X-23 ขึ้นมาและหมายมั่นว่าจะสร้างสุดยอดอาวุธขึ้นมาได้แต่จุดต่างกันก็คือ X-23 เนี่ยเป็นเหมือนผลงานชิ้นโบแดงนะครับไม่ใช่เป็นผลงานแบบว่ามีเด็กๆเป็น10 10คนมันมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นและ X-23 เนี่ยก็ถูกฝึกมาเป็นสุดยอดนักฆ่าซึ่งใน comic นะครับผมวูล์ฟเวอรีนนั้นก็ไม่ใช่คนที่ช่วยเธอออกมาแต่ถ้าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงท่านผู้ชมลองไปดูกันเองได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนจบของวูล์ฟเวอรีนกับ Death of Wolverine เนี่ยก็คล้ายคลึงกันเช่นกันซึ่งสุดท้ายแล้วนี่เองเนี่ยในการ์ตูน Death of Wolverine นะครับผมคนที่สร้างโครงการขึ้นมาใหม่นั้นไม่ใช่ดร.ไรท์แต่เป็นคอร์นิเลียสต่างหากซึ่งจุดประสงค์ของคอร์นิเลียสเนี่ยค่อนข้างต่างจากดร.ไรท์นะครับโดยดร.ไรท์เนี่ยต้องการสร้างสุดยอดอาวุธขึ้นมาแต่ทางฝั่งของคอร์นิเลียสนั้นต้องการสร้างฮีโร่ขึ้นมาแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนี่เองจุดประสงค์ของโครงการที่สร้างขึ้นมาเนี้ยก็ถูกหยุดโดยวูล์ฟเวอรีนเหมือนกันเราอาจจะมองได้นะครับผมว่าเรื่องราวมันอาจจะต่างกันมากแต่ถ้าว่าลองไปดูภาพลองดูเนื้อหานะครับเมื่อท่านผู้ชมดูการ์ตูนแล้วไปดูหนังเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้ได้เลยว่าเนี่ยไอ้หนังเรื่องนี้นั้นมันเอาฉากต่างๆมาจากการ์ตูนชัดๆเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าทำมาได้เนียนและดีมากๆแล้วก็ดูได้แบบลื่นไหลนะครับผมเป็นการรวมการ์ตูน3เรื่องกันแบบไร้ที่ติมากเลยไร้รอยต่อสุดๆไม่เชื่อลองดูรูปนะครับผมฉากต่างๆเนี่ยถูกนำมาจาก comic อย่างแบบแทบจะเหมือนเป๊ะเลยลองดูรูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับเหมือนเลยใช่ไหมล่ะต่อกันเลยดีกว่าครับผมเรื่องราว Easter egg หรือว่าจุดสังเกตต่างๆนั้นยังไม่จบแค่นี้หรอกครับท่านผู้ชมเห็นไอเด็กกลุ่มที่รอดมาในตอนสุดท้ายได้ไหมเด็กมนุษย์กลายพันธุ์ที่รอดไปกับลอร่าเนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมพลังของพวกเขานั้นช่างเหมือนกับพลังของ X-Men ในกลุ่ม X-Force มากเลยครับผมซึ่งกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่ม X-Men ในอนาคตนั่นเองซึ่งลองดูหน้าตาของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับในหนังมากนะครับแต่พลังเนี่ยเหมือนกันเลยและในอนาคตของจักรวาลหนังเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นกลุ่ม X-Force ก็เป็นไปได้เรื่องต่อมานะครับผมคือการ์ตูนที่วูล์ฟเวอรีนอ่านนั่นเองครับในหนังอย่างที่เราทุกคนเห็นกันนะครับวูล์ฟเวอรีนนั้นได้หยิบการ์ตูน X-Men ขึ้นมาอ่านซึ่งการ์ตูน X-Men ฉบับนั้นนะครับเป็นฉบับที่ 132 แต่ทว่าฉบับนั้นนะครับผมที่วูล์ฟเวอรีนอ่านเนี่ยเนื้อหาเป็นเนื้อหาที่แบบว่าถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีเนื้อหานี้อยู่จริงๆแต่มันก็เป็น Easter egg อีกแล้วครับผมเพราะว่าเนื้อหาจริงๆในฉบับที่132เนี่ยเป็นตอนแรกที่วูล์ฟเวอรีนและทีม X-Men นะครับได้ไปเจอกับโดนัลด์เพียร์สซึ่งเป็นตัวร้ายในหนังเรื่องนี้ครับผมซึ่งเขาคนนี้นะครับเป็นตัวร้ายที่มีแขนเป็นหุ่นยนต์นั่นเองซึ่งในหนังก็ทำออกมาจากการ์ตูนได้เหมือนเลยครับผมถึงหน้าตาจะดูแบบ modern ขึ้นมาบ้างแต่ก็ concept เดิมครับเรื่องต่อมากันเลยดีกว่าครับเรื่องต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมหลายๆคนคงสงสัยมากนะครับว่าไอ้ mutant ผิวขาวเผือกเนี่ยมันคือใคร คาลิบานคือใครกันแน่นะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยใครดู X-Men มาทุกภาคก็จะเคยเห็นเขามาแล้วนะครับผม แต่ถ้าว่าคาลิบานในตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นคนละคนกันเลย เพราะว่าคาลิบานใน X-Men Apocalypse นะครับมันดูหนุ่มและดูแบบเป็นมาเฟีย หากใครจำไม่ได้ก็ลองไปดูหน้าไอ้นี่ละกัน คือตัวนี้แหละครับคาลิบาน ซึ่งใน comic นั้นมันก็ไม่ได้ตัวดีหรอกครับผม มันเป็นตัวดีและตัวร้ายในเวลาเดียวกัน คือบางทีก็ช่วย X-Men บางทีก็เป็นตัวร้ายใส่ X-Men พลังของเขาก็คือการตามหา mutant นั่นแหละครับผม เหมือนกันเลย แต่ทว่าในตอนที่มาอยู่ในหนังโลแกนเนี่ยมันกลายเป็นดูเหมือนแบบว่ากระจอกสัตว์อะเป็นตัวแบบแค่ทำอะไรไม่ได้คอยตามหา mutant ได้เท่านั้น ดูแบบอ่อนสัตว์ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ทำออกมาเท่ดี ฉากจบของมันนี่คือแบบเท่สัตว์ตอนตายเนี่ย Beware the Light เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยตุ้มตายห่าไปเลยอะไรมึง เรื่องต่อมากันเลยดีกว่าครับผม หากท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยดูแล้วยังงงนะครับว่าทำไมทีม X-Men ถึงหายไปไหนหมดเนี่ย คือความจริงแล้วในหนังมันก็ได้บอกแล้วครับว่าทีม X-Men ตายยังไง แต่คือมันบอกแค่ทีม X-Men ไงไม่ได้บอกว่า mutant ตัวอื่นรอบโลกเนี่ยตายยังไง แต่เอาแน่ๆนะครับผมทีม X-Men ส่วนใหญ่นะครับถูกฆ่าโดยชาวเซเวียนั่นเอง อย่าเพิ่งงงนะครับสำหรับคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเนี่ยท่านผู้ชมจำฉากในคาสิโนได้ไหมที่ชามันเกิดชักขึ้นมาเนี่ยในตอนที่ชาวเซเวียชักนะครับพลังจิตของเขาก็ชักไปด้วยครับผม ซึ่งนั่นนะครับทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างมากๆ พลังจิตของชาวเซเวียนะถือว่ากล้าแกร่งมากๆนะครับผม และคนส่วนใหญ่คนปกติเนี่ยก็จะตกอยู่ในสภาวะอัมพาตนั่นเอง และซึ่งนั่นนะครับผมอาจจะทำให้เกิดการตายได้ ซึ่งเรื่องราวก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตายยังไง แต่ชาวเซเวียนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีม X-Men ตาย ซึ่งนั่นนะครับผมก็คือสาเหตุว่าทำไมวูล์ฟเวอรีนนั้นต้องนำตัวของชาวเซเวียมาซ่อนด้วย เรื่องราวต่อมานะครับเรามาพูดถึงความไม่สมเหตุสมผลในหนังกันบ้างดีกว่า ท่านผู้ชมลองสังเกตสิครับไอ X-24 หรือว่าร่างโคลนของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมันตายง่ายมากเลย คือท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ ในหนัง Wolverine Origins เนี่ยวูล์ฟเวอรีนตัวจริงของเรานั้นก็เคยถูกยิงด้วยกระสุนอะดาแมนเทียมเหมือนกันนะครับ แต่ทว่าวูล์ฟเวอรีนตัวจริงเนี่ยไม่เป็นห่าอะไรเลยครับผมแค่สมองกระทบกระเทือนความจำเสื่อมนิดหน่อย แล้วก็ลุกขึ้นมาปกติเดินได้เป็นคนธรรมดา แต่ไอเฮียนี่แม่งโดนยิงโป้งเดียวหัวแบกกระจุยกระจายไปเลย คือแบบตายเลยอะนัดเดียว ก็งงนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ก็อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไม ถ้าใครรู้ก็ลองตอบกันมานะครับผม แต่ผมสังเกตว่ามันเป็นความไม่สมเหตุสมผลมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังคาใจอยู่นะครับผม คือ mutant คนอื่นๆที่มันแบบมี healing factor เหมือนกันเนี่ยหายไปไหนหมดครับ mutant ตัวอื่นที่เก่งกว่าวูล์ฟเวอรีนเก่งกว่าชาวเซเวียก็มีตั้งเยอะแยะนะครับ พวกเขาหายไปไหนกันหมด ผมก็งงอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตอบโจทย์นี้ได้ยังไง แต่ก็ถือเป็นโจทย์หนึ่งนะครับที่เขาแบบมีช่องโหว่เยอะมาก ถือว่าเป็นช่องโหว่ของหนังกันละกัน แต่เอาเถอะครับ ถึงจะมีช่องโหว่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้ว แล้วก็ในหนังนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาประจำเป็นการย้อนวัยนะครับ เหมือนแฝง Easter egg เข้าไป เช่นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เทพีเสรีภาพ หรือว่าเหตุการณ์ในอดีตต่างๆ เรื่องราวถึง X-Men คนเก่าๆนะครับผมก็อาจจะถูกเอ่ยถึงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวที่เรามาพูดกันในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบวูล์ฟเวอรีนหรือว่าไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ลองบอกกันมาได้ ลองเขียนรีวิวของตัวเองเนี่ยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมว่าท่านผู้ชมนั้นรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยขาดตกเรื่องไหนไปก็ลองเสริมกันมาได้นะครับ ผมอาจจะเห็นเรื่องราวไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะแบบก็ดูรอบเดียวเหมือนกันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะขนาดนั้น แต่ก็พยายามสังเกตมาให้เยอะแล้ว ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆและคุ้มค่าแก่การไปดูนะครับ คือแบบว่าถ้าไปดูอีกรอบได้เนี่ยก็จะไปดูคือแบบไม่เสียดายเงินเลยสำหรับเรื่องนี้ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ และในวันนี้ก็ขอลาไปแล้วล่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมา เราเกือบจะมาถึง 400,000 ซับกันแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆ ขอบคุณนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World